วันนี้ก็มาอยู่กันในเรื่อง บุตรแห่งพระเจ้าผู้ถูกทอดทิ้งในตอนที่10นะครับก็ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่10ก็ทำใหม่นะครับก็ช่องเก่าช่องใหม่ช่องหลักบินไปนะครับก็มาทำในช่องสำรองก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีคนติดตามผมเยอะๆแล้วก็จะมีกำลังใจด้วยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เฮ้ บ้าจริงสมาชิกไม่ได้ปลูกฝังกันง่ายๆนะ ไปกันเถอะที่อื่นยังมีเด็กที่ถูกทอดทิ้งตั้งเยอะอยู่บนโลกนะเดี๋ยวเราเองก็หาสมาชิกใหม่ได้นะ ปุ่มเอฟเฟกต์สุดสมจริง งูน้ำแข็งนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยสัตว์ประหลาดเทียมงั้นเหรอเนี่ย ทางนี้ฉันจะจัดการเองเฝิงเฝิงเธอไปตามหาเจ้านกฮูกซะอย่าให้มันหนีไปได้อีกเด็ดขาด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนั้น ไปกันเถอะเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้าน ครอบครัวใหญ่แสนอบอุ่นเด็กหลายคนก็เหมือนกับเราที่ไม่มีบ้านให้กลับ ครั้งแรกในการถ่ายรูปหมู่ณสถานที่สงเคราะห์ชิงกัง คุณลุงประธานใส่ใจพวกเรามากดูแลพวกเราเป็นอย่างดี เข็มละปีร่างกายจะได้แข็งแรงแบบนี้ครอบครัวจะได้อยากจะรับเธอไปเลี้ยงไง อยากรู้จังว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างในการอยู่บ้านใหม่แต่ประธานเองก็บอกว่าอย่าไปรบกวนพวกเขาเลยเพราะพ่อแม่ใหม่ของเขาอาจจะไม่ชอบเอาถ่ายภาพหมู่ครั้งที่5สถานที่สงเคราะห์ชิงกัง แต่พวกเราคิดถึงเขาจัง ประธานคือนกฮูกงั้นเหรอเด็กที่ถูกรับเลี้ยงไปพวกเขา ฮ่าฮ่าความรู้สึกช้าจริงๆเลยนะพวกมันเองก็ตายไปนานแล้วล่ะ ตายแล้วงั้นเหรอ ฮิทุกคนไม่สามารถทนยาได้หรอกมันก็มีแต่จุดจบเหมือนกันตัวระเบิดตายเหมือนกับขาทุ่มไงล่ะ พวกมันเปิดตามองเห็นกระดูกค่อยๆออกงอกมาร่างกายเองก็ โดนเฉือนเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นแทงทะลุเส้นเลือดเนื้อหนังเองก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกแล่เป็นเสี่ยงๆทำได้เพียงแค่ร้องไห้รอความสิ้นหวังก็เท่านั้นนั่นแหละ เฮ้ย เพราะฉะนั้นจงโกรธแค้นจงเกลียดชังฉีกฉันให้เป็นชิ้นๆซะแก้แค้นพวกมันแทนฉันซะ ยาชิวปุ่ม เต็มๆเลย ในที่สุดแผนการก็สำเร็จ เขาจะชักนำเธอแทนเราฮ่าฉันรอวันที่เธอกลายเป็นกุญแจเปิดโลกไปสู่โลกใหม่แล้วละ ไปกันเถอะมอบหมายภารกิจนี้ให้สำเร็จ ชิเอ๊ะมานี่ก่อนฮี ตั้งหลักอย่าเข้ามานะ สภาพตอนนี้ของฉันมันทุเรศมากเลยใช่ไหม
Let's go.
ไม่ใช่หรอก มันเท่จะตายนะเห็นไหมเนี่ยเสียงของฉันน่ะหล่อมากเลย
I'm on this earth with my words
นายไม่ได้โกหกงั้นเหรอ
together
ใช่สิ ฉันไม่ได้โกหกเลย
Working hella hard till they put me
ปลดล็อกร่างงอกเลย เอาเกราะออก
Gonna be a star, man,
แย่แล้ว ลืมถามเจ้านกฮูกไปว่าเรื่องของราชามังกร ตัวการของการก่อเรื่องทำชั่ว เอาคนมาเป็นหนูทดลองนะ ลืมถามไป ลักษณะแล้วเธอน่าจะเสียความทรงจำที่เกี่ยวกับการหลบหนีของเธอไปยังกลับมาไม่หมดสินะ หรือว่ามันจะเกิดเรื่องที่ยังไม่เข้าใจถึงพลังภายในกันแน่นะ เฮ้อราชามังกรอะไรนั่น มันไม่ได้มีตัวตนจริงๆหรอก แต่เธอฆ่านกคูกทำให้ฉันนั้นอดได้รางวัลจากนักสู้พันธมิตรเลย เธอต้องชดใช้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เออ งั้นฉันขอไหว้วานนาอีกสักครั้งได้ไหมนะอีกสักครั้งนะ โอเคก็เป็นงานตัดจบ โอเคก็ตอนที่10ไปแล้วล่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อจะได้มีคนติดตามเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายละทุกคน
And it's steady, I'm trending.